ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของรถกระบะนะครับ สายบรรทุกตัวนี้จะเป็นรถ Toyota Mighty X นะครับ ปี สองพันสี่สิบ นะครับ สองห้าสี่ศูนย์ หรือว่าเรียกง่ายๆปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ สีสันรอบคันนะครับ เดิมสวยหลังคานะครับเดิมนะ ภาษีขาดหกหกนะฮะคันนี้นะครับ เป็น power แอร์เย็นนะครับ มีคอกลงเล่มบรรทุกเรียบร้อยนะครับ ใครที่หารถแบบว่ารถเก่าไปใช้งาน ขนของนะครับ บรรทุกนะครับ อ่านะครับใช้ในงานต่างๆนะครับ สามารถบรรทุกได้เลยนะครับคันนี้นะครับมีคอกสูงนะครับมีกรงให้นะครับ อ่าด้านหลังก็ยังไม่เก็บนะครับราคาตัดขายก่อนเก็บงานนะฮะ power air เย็นรถขับดีฮะช่วงล่างโอเคเลยนะครับ นะครับอันนี้ห้องเครื่องนะครับ ล้างให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะ หม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเพจเปิดอยู่ครบนะฮะ อ่าตัวนี้จะเป็น power นะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะพาไปดูด้านในนะครับด้านในของตัวรถนะครับ ด้านในตัวรถเป็นเบาะหนังนะครับสวยมากเลยนะครับ เบาะหนังนะครับสะอาดภายในสะอาดนะฮะ นะครับนะครับด้านหลังเบาะหลังครบเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ทดสอบขับมาแล้วนะครับ นะครับอ่านี่ฮะ บอกหมดนะครับหัวเผาตัวนี้ก็จะปกตินะครับ ก็สตาร์ทได้เลยนะครับ แอร์เย็นนะครับเปิดปิดนะครับเครื่องเล่นเนี่ยต้องเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะฮะเครื่องเล่นเนี่ย นะครับไม่ยากมีมีอยู่ฮะเครื่องเล่น นะครับแอร์เย็นนะครับ นะครับอ่าฝั่งด้านหน้าเนาะ นะครับ พวงเลย power ฮะเลี้ยวได้เลี้ยวได้สุดปกตินะฮะ กระจกมือหมุน อ่าเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดินเงียบเลยนะครับไม่พ่นไม่ไอ นะครับนะฮะไม่พ่นเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เครื่องเกียร์ดีไม่พ่นไม่ไอนะครับ ครับน้ำเดินดีฮะ ให้หาใช้งานนะครับ ความร้อนปกติเลยน้ำท่อน้ำนะครับท่อน้ำล่างนะครับร้อนนะครับปกติ นะครับใครหาใช้งานก็ไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้ได้ให้ป้ายประมูลไปด้วยนะครับ ป้ายสีเกตนะครับลูกค้าสีเกตสามารถโอนได้เลยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ป้ายตัวนี้ไปเลยให้ไปเลยนะฮะ ป้ายตองหกนะครับ บวกกันอ่าหกสามสิบแปดนะครับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับเป็นเลขมงคลสำหรับคน ไว้ค้าขายทำมาหากินนะครับ ผมว่าเหมาะนะนะครับ ถ้าเก็บสีแล้วก็ราคาก็จะขึ้นมาหน่อยนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับ